มานั่นเลย
นี่ไงปลามาแล้วนะ เยอะไหมปลามาเยอะไหม
น้ำ ก็กินกัน
อ่า โอ้โหคุณยืนเนี่ยยืนอย่างนี้ยืนโยนอย่างนี้ก็ได้ ยืนไปไกลๆดิอ่ะตัก แล้วยืนก่อนยืนก่อน เห็นไหมจะได้สะบัดไปไกลๆไง คุณต้องโยนไปไกลๆสะบัดข้อมือไปไกลๆอย่างเงี้ย นี่สะบัดปุ๊บอย่างนี้ เออสะบัดปุ๊บไปอย่างนี้เห็นไหม
จะบดกันเลย
อ๋อใช่
บดกันก่อน
เอออาหารปลาจะได้ไปไกล
มันนั่นเลย
ๆเออ
โอ้โห
ปลาดีดใส่หน้าเลยใช่ไหม ไม่ทันใจปลาบอกเอาอีก เออ ไม่เอาอยู่ตรงนี้แหละไม่ลงไปแล้ว อยู่แค่ขั้นนี้พอนี่ อ่ะ อ่ะ อืม สะบัดไปไกลๆเออ
ไปไหน
สะบัดไปไกลๆเออ มาแล้วมาแล้วปลา อ่ะลองยืน ลองยืนให้ก็ได้อ่ะลองยืนอ่ะยืน อ่ะยืนแล้วปุ๊บ
โอ้
โอ้โห โอเคโอเค มาเดี๋ยวเทอ่ะอ่ะนี่ไงไปอ่ะอ่ะไป อันนี้อันนี้
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆ เคลียร์อาหารไว้ด้วย
โอ้
ไม่ต้องปุ่นไม่ต้องปุ่นไม่ต้องปุ่นไม่ต้องเดี๋ยวหน้าทิ่ม
คุณไม่ต้องเขี่ยคุณไม่ต้องเขี่ย
no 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 ห้ามทำแบบนั้นบอกแล้วไง อยู่ใกล้ๆน้ำต้องฟังผู้ใหญ่นะ มาแล้ว ไอต่อ
ยืนได้แต่ไม่ต้องเขี่ย นี่ยืนแล้วสะบัดไปไกลๆ
ทีละน้อยๆทีละน้อยๆทีละน้อยๆ
อืม
แล้วคุณให้นกอ่ะ
ไป
โอ้ โอ้ย
มาแล้ว เออนกมากินอาหารปลา
ไป
ไปไป
ไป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 
ไปนกไปอย่าแย่งปลากิน
คุณให้อาหารนกต่อ
เอออย่าไปแย่งปลากินไป
ให้อาหารปลาต่อ
ไปไปไป
เดี๋ยวไป
คุณให้อาหารปลาต่อ ให้มันต่อลูก นู่นดูปลานู่น ไปให้อาหารปลาไปโยนโอ้ เอาใหม่เอาใหม่ ทีละน้อยๆโอ้ ปุนยืนปุนยืนยืนก็ได้จะได้ไกลๆ
ยืนก็ได้ยืน อ่ะยืนยืนอ่ะยืน ยืน
โอ้ มาแล้วบุญ
ปลามาแล้วเนี่ยปลามาเต็มเลย
ยืนได้ยืนได้ไม่ต้องยืนได้ยืนได้
อ่ะยืนยืน อ่ะยืนก่อนยืนก่อนยืนแล้วตักอ่ะโอเค อ่ะสะบัดไปไกลๆ
โอ้
โอ้แล้วโดนแน่แน่
ไปไปไม่ ไปเลย
อืม
ไปเลยไปเลย
นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวพ่อไล่นกให้ปูนไม่ต้องปูนไม่ต้องอย่าปูนไปอยู่กับแม่ อย่าปล่อยมืออย่า ปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปสนใจ
เอาแล้วไปหมดแล้ว เอาหมดแล้วไป โอเคอาหารปลาหมดแล้วไปคืน
ปล่อย
ถึงแล้ว
เอาไปคืนเขา
เราอยู่ที่ไหนปูนบอกดิ วัดอะไร
วัดเด็ก
เรามาให้อาหารอะไร
อาหารปลา
แต่ปูนให้อาหารนก
แต่ว่าหาเนาะ